Hi everyone, my name is กฤษณา
Hi everyone.
รอดเสวก
My name is Nasrullah Kopulau.
โอเควันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะก็จะมาแสดงบทบาทสมมุติหรือว่าการสนทนานะคะเกี่ยวกับการจองตั๋วเครื่องบินนะคะในด้านสายงานของการท่องเที่ยวค่ะ
Are you ready?
Let's go.
Let's go.
Okay. Good morning. May I ask where you are flying today?
I am flying to Chiang Mai.
ค่ะสำหรับประโยคแรกนะคะ Good morning. May I ask where you are flying today นะคะ ซึ่งหมายถึงอรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้นะคะไม่ทราบว่าคุณกำลังจะบินไปที่ไหนคะ
ครับและในส่วนประโยคของคำว่า I am flying to เชียงใหม่นะครับ แปลว่าฉันกำลังเดินบินไปเชียงใหม่ครับ
ค่ะ เรามาดูประโยคที่สองกันเลยนะคะShow me your passport, please.
Here is it.
ค่ะสำหรับประโยคที่สองนะคะ Show me your passport, please ซึ่งหมายถึงนะคะ กรุณาแสดงพาสปอร์ตของท่านค่ะ
ครับและในส่วนของคำว่า here it is นะครับ แปลว่ามันอยู่นี่ค่ะ
ค่ะ เรามาดูประโยคที่สามกันเลยนะคะ Thank you. Do you have luggage to check in?
Yes, I have one suitcase and I have a handbag to carry on.
ค่ะสำหรับประโยคที่สามนะคะที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ต่อจากประโยคที่สองนะคะก็คือ thank you นะคะ แปลว่าขอบคุณ Do you have luggage to check in นะคะ คือคุณมีสัมภาระให้เราตรวจเช็คไหมนะคะ
ครับ แล้วก็ในส่วนประโยคของคำว่า Yes, I have one suitcase and I have a handbag to carry on นะครับ ก็คือแปลว่า ใช่ค่ะ ฉันมีกระเป๋าใบหนึ่ง และฉันมีกระเป๋าสะพายที่จะนำไปด้วย
ค่ะ เรามาดูประโยคที่สี่นะคะ Here is your boarding pass. Have a good trip.
Thank you.
ค่ะสำหรับประโยคนี้นะคะ Here is your boarding pass. Have a good trip นะคะ ซึ่งหมายถึงนี่คือตั๋วขึ้นเครื่องบินของท่านนะคะ แล้วก็บอกแก่ลูกค้าว่าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
ครับ และในส่วนของคำว่า thank you นะครับ ก็คือแปลว่าขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทสนทนานะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูคำศัพท์นะคะจากบทสนทนานี้กันนะคะ flying คำที่หนึ่งนะคะ flying
ครับคำว่า flying นะครับ ซึ่งแปลว่าบินหมายถึงกำลังจะบินนะครับ
ค่ะคำต่อไปนะคะ passport passport
ครับ passport ก็คือ passport นะครับ
ค่ะคำที่สามนะคะคือคำว่า luggage luggage
Luggage ก็คือกระเป๋าเดินทางนั่นเอง
ค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สี่นะคะ handbag handbag
ครับ handbag ก็คือกระเป๋าสะพายนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บทสนทนาของเรานะคะ เกี่ยวกับการจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ